สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำ2เคล็ดลับปรับระดับเสียงโดยไม่ต้องใช้ปุ่มกด หรือว่ากรณีที่ปุ่มกดปรับระดับเสียงของคุณผู้ชมพังนั่นเองนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม อันดับแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับ มือถือที่ผมใช้ก็คือ Samsung นั่นเองนะครับคุณผู้ชม สำหรับยี่ห้ออื่นก็คงจะคล้ายๆกันนั่นเอง สำหรับเคล็ดลับแรกนะครับจริงๆก็ไม่ใช่เคล็ดลับเท่าไหร่หรอกนะฮะสำหรับวิธีแรก เชื่อว่าหลายท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับ ก็คือนี่ฮะเข้าไปที่เสียงและการสั่น หลังจากนั้นไปที่ระดับเสียงตรงนี้ ก็จะเป็นการปรับระดับเสียงต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ่มกดนั่นเอง โอเค เราไปดูวิธีที่2หรือว่าเคล็ดลับที่2นะครับ นะครับ ก็อยู่ในส่วนของการตั้งค่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้คุณผู้ชมเลื่อนหาในส่วนของ นี่ฮะการช่วยเหลือการเข้าถึงครับ แล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็ปัดขึ้นเล็กน้อย มาแตะที่บริการที่ติดตั้ง ด้านล่าง และมาแตะที่เมนูการช่วยเหลือพิเศษ ตอนนี้มันปิดอยู่แล้วก็เปิดซะนะครับ หลังจากนั้นตอบตกลง นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้ด้านล่างจะมีรูปคนคล้ายๆรูปคนอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างขวามืออันเล็กๆเนี่ยครับผม นะครับ แล้วก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย นะครับ แล้วก็แตะในส่วนของรูปคนเล็กๆตรงนี้ด้านล่างขวามือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ของนะครับ ระดับเสียงจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ลดระดับเสียงแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการลดระดับเสียงจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ จะเพิ่มเสียงก็แตะเป็นเพิ่มระดับเสียง นี่ครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก นะครับถ้าเกิดเราเลิกใช้แล้วก็แตะไปที่รูปคนตรงนี้ด้านล่างขวามือ ในกรณีที่คุณผู้ชมนะครับ เปิดใช้การตั้งค่าในส่วนของที่เป็นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีรูปคนแบบเนี้ยนะครับ หลังจากที่เราการเสร็จจากการตั้งค่าวิธีที่2แล้วนะครับ กรณีที่ไม่มีรูปคนให้คุณผู้ชมใช้2นิ้วนะครับ แตะที่หน้าจอแล้ว นะฮะ2นิ้วแตะที่หน้าจอแล้วเลื่อนขึ้นนะครับ มันก็จะมีลักษณะฟีเจอร์แบบนี้มาใช้งานนั่นเองนะครับ เพราะว่าบางที มือถือไม่เหมือนกันนะครับนะฮะอย่างของผมเนี่ยมันจะมีรูปคนนะครับ เวลาใช้ก็แตะนะฮะแตะเปิดแตะเลิกใช้แตะปิดอะไรประมาณนี้ ส่วนของมือถือเครื่องอื่นที่เกิดมันไม่มีรูปคนแบบนี้ลองใช้2นิ้วแล้วลูดขึ้นนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ใช้งานแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือ2เคล็ดลับนะฮะในการปรับระดับเสียงโดยไม่ต้องใช้ปุ่มกด หรือว่ากรณีที่ปุ่มกดของคุณผู้ชมนะครับใช้งานไม่ได้แล้วก็ใช้ในส่วนนี้แทนนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORn ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ